ສະບາຍດີ ທັກທາຍສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ມາຢູ່ທີ່ຊ່ອງເກາະແກ້ວ ออແກນິກ ເຊັ່ນເກົ່າເຊັ່ນເຄີຍທຸກຄົນ. ແຕ່ວ່າມື້ນີ້ພາທຸກຄົນມາຕ່າງຖິ່ນ ມາເມືອງອາດສະພອນ. ຫາກະມາຮອດແລ້ວນີ້ທຸກຄົນ ແຕ່ວ່າຕອນເດີນທາງເຮົາບໍ່ໄດ້ຖ່າຍ ມັນລົມແຮງແດ່ ແລ້ວກະເດີນທາງມັນກະລຳບາກແດ່ຈັກໜ້ອຍ ຊ່ວງນີ້ມັນໜາວ. ບ່າວແອັກ ແລ້ວກະທີມງານເອື້ອຍມາເກືອບເບິດທຸກຄົນ ມີອັນສາວຂາວ ສາວລອຍ ສາວເມ ມານຳ ແລ້ວກະສາວແປ ແລ້ວກະເອື້ອຍເທິງ. ແຕ່ວ່າຕອນນີ້ກະມາຮອດພໍດີທ່ຽງພີ່ນ້ອງ ກະເລີຍຫາສະບຽງ. ສະບຽງໂຕເຮົາເອົາມານີ້ເປັນຊີ້ນໝູ ແຕ່ວ່າຊິເອົາອັນໝາກຫຸ່ງໃນເຮືອນນ້າສາວໄປຕຳ. ດຽວໃຫ້ບ່າວແອັກຈັດການເລີຍ. ຫຼາຍຄົນພີ່ນ້ອງເອີຍ ກິນຊ້າງກໍບໍ່ເຫຼືອ ກິນເສືອກໍບໍ່ອີ່ມ.
ເອົາຕົວນີ້ ຕົວນັ້ນຢ້ານເຂົາເຈົ້າຫ່ວງ.
ເດ້ນີ້ເອົາໝາກຍາວນີ້ແອັກ ບໍ່ພໍກິນເດ້.
ເຂົາຈະບອກ ເຂົາບອກເອົາຕົວນີ້ນະ.
ຜູ້ໃດບອກ?
ໂອເຄ
ເອົາໂລດ.
ເອົາຕົວນີ້.
ເອີ
ນີ້ໝາກເຂືອຂົນ
ມັນຊິໜາກວ່າຕົວນັ້ນຕິ ຕົວນັ້ນມັນໝາກມ່ວງມົນ ເອີ ໝາກຫຸ່ງມົນ. ສວນຄົວເຂົາເຈົ້າກໍຫຼາຍເດ້ພີ່ນ້ອງ. ອັນຊິເປັນໝາກກ້ວຍຕານີເນາະ ກົກໃຫຍ່ ປິດເອົາໂລດ. ຮຽບຮ້ອຍ. ຕຳໃສ່ມະເຂືອຂົນ ມະເຂືອເອິກ ຫຼືວ່າມະເຂືອຂົນ. ຫົວກໍບໍ່ເຂົ້າພີ່ນ້ອງເອີຍ ຢື້ເອົາ <laughs> ເຮັດແບບຂີ້ຄ້ານແດ່ຈັກໜ້ອຍ. ໜາວໆ ພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າເອື້ອຍເພິ່ນຊິມີອັນໂປຣແກຣມໄປກາງເຕັນຢູ່ປ່າພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ຫາຢູ່ຫາກິນ. ແບບຊ່ວງນີ້ມັນເປັນຕາໄປນອນປ່ານະ ມັນຊ່ວງອາກາດໜາວຄືຈັ່ງຊີ້ ເຮົາກໍຊິໄປອັນກາງເຕັນນອນຢູ່ປ່າ. ປະ ໄດ້ໝາກຫຸ່ງແລ້ວ ຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ກໍຖືເບັດມານຳຄືເກົ່າ ມາຕ່າງບ້ານຕ່າງເມືອງ ບາງເທື່ອປາຫຼາຍ. ດຽວມາເບິ່ງແມ່ຄົວກ່ອນເນາະ ທາງໃນ. ໂອ້ ສາວເມ ຜັກຊີ້ນໝູ. <laughs>
ບໍ່ແມ່ນຊີ້ນແລ້ວ ຄັນຜັກປານນີ້ນະກໍ
ຮະ?
ຄັນຜັກປານນີ້ນະ ບໍ່ແມ່ນຊີ້ນແລ້ວຫວາ?
ກະດູກໝູກັບໝູຜັກກັນ. ຊ່ວງນີ້ຫິວເຂົ້າເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຊິຮອດ 12 ໂມງເຄິ່ງແລ້ວ.
ສະບາຍດີທຸກຄົນ.
ໂອ້ ຍົກຜ້າອີກໄດ້ແປະ <laughs> ຍົກຜ້າຄັກອີ່ຫຼີ.
ขาวขาวมี
ข้าวบ่ ปรับกล่องมาจัก
ขาวอีหลีมันถึกแซง
เดี๋ยวปรับกล่อง
แวะซื้อกระดูกหมูพี่น้องแต่ว่าเป็นกระดูกแบบติดเนื้อแบบพอดีกินแซ่บหั้นนะถ้ามันเป็นเนื้อมันจะแท้มันสิมันแฮงแต่ว่าเรากินกับกระดูกจังซี่มันก็
ไม่เอาค่ะเจ๊แมว
สิแซ่บแหน่จักหน่อย เจ้าของเรือนเขาอยู่อยู่ลอย
สวัสดีทุกคนมาอยู่
เจ้าของเรือนอยู่อยู่ <laughs> ลุยเองเลยพี่น้องเจ้าของเรือนน่ะเรายังอัน อยู่หน้าปั้นเขามื้อนี้นะ ว่ายังเขียดมักนาวบ่ เราว่ามีเขียดมักนาวบ่
ได้หลายมาหลาย
เฮาสิได้ไปเห็นเขียดมักนาวอีกพี่น้อง
ฮะ ปั๊มใครอยู่ตลาด
มาก็เห่าๆ แบบพี่น้องมาเนาะมามันบ่จื้อ <laughs> อันนี้บ่ดังไฟพี่น้อง
เท่เลย
คักบ่
ถ้าแต่มาจะเบิ่งมาแต่บ้านไปนะ
สบายดีทุกคน
<laughs> มาก็เอามาแต่บ้านเฮาบ่ <laughs> มันสิจื้อบ่
เอาเจ้าของ
สบายดีทุกคน
หาเจ้าของ
สบายดี
ทรงผมมันหูมี
หิวข้าว
พ่อบ่แอกเป็นพ่อครัวได้นี่นะพี่น้อง
รอมังอุ้ง
พ่อค้าเลขได้นี่นะ
จะกินหรือบ่
พอคาเลข พอคาเลขมานำบริการคนเลข
ปาดเอาปาดเอา
มาบ้านเขาเจ้าบ่ได้เลาะขายเลขบ่
คือสิบ่ได้รอดอกบ่จัก
ไอ้ก็ตอนนั้นมันถือไอ้มันถือเอาขี้ขัดเอาเงินมาส่ง
มาก็เห่าๆพี่น้องคือว่าสาวขาวก็บ่แม่นผีเนาะเป็นคนอยู่
เป็นอย่างอื่นไปได้
พี่น้องเอ้ย หมาก็เห่าปานหมาเลย แต่คือนาคเนี่ย คนอยู่เทิงเรือนยังเห่า
พิธีพิธัน
ผักแล้วนะ บ่แม่นผักสวนครัว ผักอยู่เรือนครัวอันนี้นะ
เออมันกระตูดมามันกระจับ
มันเถอะเลยเอาคนเดียวอีกดอก กำลังสิได้หน่อยครบคนหนึ่ง
<laughs> โอเค
เอาเดิมละ
บ่
รถกี้นี่เราบอก เข้าละ
กำลัง
เอาสิ
มาฮอดก็กำลังอัน
โซกามก่อน
เรากำลังปั่นข้าวทุกคน กำลังแล้วหน้าเนาะแล้วเบิดเลยบ่
อะไรบ่
บ้านเขาเจ้านะ ค่าปั่นข้าวนะเอาสอบละ6,000กีบ สมมุติได้100สอบก็600,000เนาะ ได้50สอบก็300,000
ก็คล้ายๆกันอยู่ กับบ้านเฮา
บ่เพิ่ม
ยังหามองนอนบ่มีอยู่
หายังเขียดมะนาวเลย สอนเสียงตอนเงียบเสียงไป ยังเขียดมะนาว
เรื่องเขียนหนาวเขาได้อยู่นะ
หนูได้มีอยู่บ่
เที่ยวนาเขาการเข้มบ้าน
คือกลับมาใส่หนูได้
เออนี่
พอได้กินก็พอดอกบ่ได้ว่าสิเอาเมื่อดอก หาพอได้อยู่ได้กิน น้ำป่าน้ำดง อยากมาใช้ชีวิตอยู่ในป่า อยู่บ้านหลายๆเลย สิเฒ่าคาบ้านเลย ก็เลยอยากมาอยู่ป่า ก็รู้ขนาดนั้น
อยู่ป่าโรคโควิดก็บ่มี
เออ คันเฮาบ่เข้าไปป่านะ
เข้าไปป่าเคยเบิด
เฮ้ยบ่
ธรรมชาติดูกินเด้
เออ ธรรมศาสตร์บำบัดเนาะ
เออ
โอ้ โอ้เราเขาในงามไปลิ
น่าสิขายได้แล้วแหละ
สอบเขาใหญ่ๆเนาะได้บ่อัน50โลสอบหนึ่ง
40ปลายมาฮอดดอก
ของเฮาก็บ่ฮอดคือกัน อันสอบใหญ่กว่าของทางเฮา มาแอกนั่นแล้วนี่เหลือแต่เจ้าภาพหามแล้วนี่ <laughs> เจ้าภาพสิพาไปดงบ่ได้แล้วนี่นะ <laughs> ยังจักรถนี่นะ
ยังรถเดียวนะยัง10ป่อง
เออ10เป๋า
เด็กเลย
เอาได้ มาแล้วบริยา ตามเรา ของเราบริยา
หมู่เขาเองบ่รู้ว่า
เขาบอกพ่อหมู่เขา พ่อลูกมุมเด้ จาก อาจารย์ในทางที่คนอยู่ตึกบ้าน เขาก็ฉะนั้นไว้
กินข้าวแห้ง
แล้วแล้วทุกคนอาหารเนาะ มาเลยทุกคนกินข้าวนำกัน
เด้อเด้อ
มื้อนี้
ของกัน
พามาต่างถิ่นต่างแดนพี่น้องเพราะว่าเฮาสิพาพี่น้องมาเบิ่งความแตกต่างในการดำรงชีวิตเนาะแต่ละบ้านหรือว่าแต่ละเมืองมันก็สิมีความแตกต่างกันถึงว่าจะอยู่ในแขวงเดียวกันก็แล้วแต่เนาะทุกคน แต่ว่า แต่ละหม่องแต่ละบ่อนมันก็บ่คือกันเนาะ ข
กิน
นาดลูกพ่อแม่เดียวกันยังนิสัยบ่คือกัน แต่ว่าอันนี้เฮา
เย็น
พามาเบิ่ง
หอมเลยเขา
วิธีการดำรงชีวิตของเขาเจ้าแล้วก็
คิว
มาเบิ่งธรรมชาติเนาะบ้านเขาเจ้าว่ามันเป็นจังได
เขาข้าวฮ้อไม่มาจังหมักใส่เขางาม
คอ
งามเสื้อ
เขาคอสองช่อง
เออให้มันตัว หวานพี่หนาปวด
หอมเนาะ
ของมันแข็งเนื้อสร้างแข็ง
เอาสร้างมันงานอยู่เลย
เฮ็ดงานก็หมัก
หัวมัน เดี๋ยวเขา
มันก็ได้มันจำพ้นบ่ฮัม
นั่นคือว่า
อยู่ว่า ผู้คอกับคนทำไปแล้วเรื่องเชื่อ แค่บ่หลังหัว
ลูกเขาแห้ง บ่แซ่บไปเลย
มีของแห้งบ่
แรงแบบ
เออแม่ที่หมูหนอกเหรอ
มั่ว มั่วแบบ
เราขาใหม่เลย
แล้วขามัน
แซ่บเลยนะ
เอาเมื่อจะกันแต่สิขาหมูกัน
เติม
มันกัดกันจนมันบ่มีขอบใจมันกัดจนจะตาย เมื่อคืนจนเอาออกมาค้างไว้ในขอบเลย เขามันกัดกัน
ระวังแข่งเขาด้วย
พี่หาเราคัดเลยเดียวมันก็ไหล
กินข่าวแบบไม่พี่น้องอย่ามาอื่นไว้ ตัวเองหรอก
โอ้ย รอยอยากทำ
ตอนแรกเนาะเอื่อยสิพาไปอัน ว่ามันเอื่อยดอกทุกคนแต่ภาพเขาเราสิพาไปแต่ว่าเอื่อย สิพาไปเบิ่งป่าสิพาพี่น้องไปนอนอยู่ป่า พาเขาป่าแต่ว่าบ่มียุงดอกยามนี้มันเป็นช่วงยามหนาวหนาวแห้งแห้งแต่ว่ามีเต็นท์ไผเต็นท์มันพี่น้องเครื่องมือครบสุด
ไม่ใช่ปาก
นอนข้างเตียงเดือดน้ำ
แต่ก็สิมีอันเขียดมักนาวเนาะสิไปอันหาเรื่องเขียดมักนาวนะเขาเจ้าว่าหลายๆช่วงนี้เขียดมักนาวบ้านเฮาบ่มีพี่น้องเขียดมักนาวแต่ว่าอยู่แถวนี้มันมี
ยัง
เพราะว่ามันเป็นดง แล้วก็ไปหาใส่กับหนูนะ
บอกไง
กินข้าวแล้ว น้องทรายมาแต่หน้าพี่น้อง อุ้ยปลา <laughs> ทั้งปลาทั้งเอี้ยน เฮ็ดได้เอาครับ
จากมันพูดแล้ว
ฮะ
พอแล้วเก๊
จากนั้นพูดแล้ว
โมโหน้ำอีโพ <laughs> ค้างไว้เอ้า กินข้าวแล้วบ่เลยตี้ชมจานนะ กระแจรถกระแสหางบาง
ทั้งหางบางทั้งหางเย็น
เจ้าขับรถเป็นบ่ หางเห็นกับหางบางบ่ ไปบ่มาแรงอ่ะนอนโคกน้ำหน่อย บ่ปากแล้วเฮิงเห็นกันเทื่อหนึ่ง
เขาไม่เยอะไปไก่ผีภาษาไป ยันภาษา แม่นบอกหน่อยไก่ภาษาไปมันยาก
หยัดภาษาบ่
ตามไป
เอาละพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิขอโตไปก่อนพี่น้องแล้วพอกันคลิปหน้าเนาะเดี๋ยวถ้าเบิ่งเขาป่าเขาดงว่าสิเป็นจังไดสลัดสิหัวหยุ่งหัวยองไปตัก แต่ว่า สาวเมนี่ยังสิงามคือเก่าอยู่ไปจักเพราะว่าปกติเพิ่นก็บ่ค่อยได้แต่งหน้าแต่งตาปานใด
ก็งาม
แต่ก็งาม อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวไปก่อนทุกคนขอบใจคนหลายๆที่ว่าเข้ามาเบิ่งคลิปและก็ให้กำลังใจเฮามาตลอดเนาะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสำบายดี
แม่ลูกเขาก็ได้ ตื่นเงาดิ